ลุงไอไอไอเครื่องขัดเนี่ยประมาณเท่าไหร่ราคา
ตัวเนี้ย
ใช่
สามพันแปดนะ
นี่นะ นี่นะครับทันกิน ตัวนี้นะ ทันกิน เบอร์หกสิบ แปดไซส์ แล้วก็เราจะมาเอาเบอร์ร้อยเบอร์ละเอียดอีกนะครับผมโอ้โหเยอะแยะนะครับผมก็จะขัดออกมาเป็นโต๊ะได้นะหลายคนหลายท่านก็ว่าโอ้โหไม้ซื้อมาไปซื้อสดซื้อตัดสดมันคนละอย่างกันนะพอมันแปรรูปนะครับเอามาทำเนี่ยมันก็
โอ้ยสวย
มันคนละเรื่องกันนะครับคนละอย่างกัน
ตัวนี้ใหญ่นะ
เราขายฝีมือบ้างขาย ความละเอียดบ้างนะครับผม
ตัวนี้ใหญ่มากเลย
นี่รายละเอียดตรงไหนที่มันมันมันเป็นหลุมเป็นบ่อหรือเป็นรอยแตกรอยร้าวเล็กน้อยนะครับลุงเขาจัดการให้ด้วยกาวร้อนอ่า
อืม ร้อนนะ หายไปไหนนี่
เห็นไหมโอ้ขี้เลื่อยนะครับผมเนี่ยต้องต้องต้องแบบนี้นะครับ
ใช่ อืม นี่เการ้อนเนี่ยหยอดแล้วปื๊ดเลยเนี่ย
อืม เนี่ยหยอดลงไป
อืม
อืม
หยอดหยอดปื๊ด ปื๊ดอืม ควันขึ้นนะ
อืม
นั่นน่ะไหม้แล้ว
ไม่เลย อืม โจ๊ะอย่างเงี้ย
อือฮึ
นั่นนะ ไม่ต้องห่วงครับ
ก็เราเรา สั่งมาเยอะ
อืมไม่ต้องกลัวเปลือง
เออ
คุณภาพใช่ไหมลุง
ควันขึ้นเลยนะ
อืม ลูกค้าตำหนิตรงไหน นะครับเราก็จะแก้ไขนะครับผม แก้ไขให้ดีที่สุดนะครับผิดพลาดยังไงประการใดก็คอมเมนต์มานะครับเราจะก็จะแก้ไขให้ นะครับทำให้มันดีที่สุดนะครับผม เรามีร้านจริง เรามี หน้าร้านจริงเรามี วัตถุดิบจริง
ใช่ทำจริงเราไปขายดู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 มา
ทำจริง ไม้เรามีจริงอยู่ฝั่งนู้น นะครับ เป็นเพียงแต่ว่ามันเป็นไม้สดนะครับเราก็ต้องมาผึ่ง นะครับไม้แห้งก็มีเป็นบางไซส์บางขนาดนะครับ แต่ถ้าไซส์ใหญ่ๆเพิ่งนำเข้ามาอย่างเงี้ย เราก็ต้องนำมาผึ่งนะครับตากมาผึ่งตามธรรมชาติเลยนะครับโดนแดดโดนฝนโดนอะไรก็ว่ากันไป เอาลุงเนาะ
ใช่
เราเล่นธรรมชาติครับผม พอขัดไหม